ตลิ่งชันดังฟ้ากันความรักของพี่ ตลิ่งชันออกอย่างนี้ ยากที่จะเอื้อมรักได้
ถ้าเจอทวีศรีนครแล้วไม่ได้ฟังเพลงดังเพลงฮิตของตัวเองอย่างตลิ่งชันนี่ก็คงจะผิดหวังน่าดูแล้วฮะเพราะว่าเพลงนี้นี่แหละที่ทำให้แฟนๆรู้จักชื่อแถมทำให้เดินสายไปไหนมาไหนก็มีแฟนๆต้อนรับใช้ชื่อวงชื่อเดียวกันกับชื่อตัวเองเลยด้วยครับทุกวันนี้วัยเลยเลข7ไปแล้วเสียงยังดีเลยฮะคุณผู้ชมแต่อาทวีบอกว่าที่ไหวที่ดีเนี่ยก็ขอเน้นร้องเป็นเพลงช้าเพราะเป็นสไตล์ถนัดแล้วกันนะฮะจะให้ร้องเพลงเร็วแบบเด็กรุ่นๆเนี่ยโอ้ยอาบอกว่าไม่ไหวแล้วนะครับเพราะขนาดก่อนมาเยือนสารพันลั่นทุ่งบางเขนคุณผู้ชมยังต้องขอตัวแอบไปซ้อมร้องเป็นแบบเวอร์ชันคาราโอเกะกันถึงที่บ้านนะฮะของแม่แหม่มภาวนาชบาไพรซึ่งเป็นศิษย์ครูสุรพลที่ทั้งรักและก็เคารพกันมาตลอดเลยด้วยอาทวีบอกงานนี้เน้นชัวร์นะครับเพราะว่าถึงแม้จะมีงานให้โชว์เสียงอยู่บ้างแต่ก็อาจจะไม่ได้มากนักในระยะหลังๆแต่หาเจอตัวได้หลังพวงมาลัยนะครับก็คือตอนนี้อาทวีเป็นโชเฟอร์ขับรถแท็กซี่แทนการจับไมค์มานานหลายสิบปีแล้วฮะ
อ๋อผมไปธุระแถวนั้นก็เลยแวะเข้าไปบ้านคุณภาวนาชบาไพรหรือพี่สาวที่รักของผม นะฮะและเป็นที่เคารพของพวกศิลปินลูกทุ่งเกือบทุกคน นะฮะเพราะว่าเป็นศิษย์สุรพลรุ่นแรกอ่ะ พี่ภาวนาพี่แหม่มเนี่ย นะครับ
แล้วเขาไปซ้อมหรือไปทำอะไรฮะ
พอดีผมแวะเข้าไปซ้อมคาราโอเกะนิดหน่อย ที่บ้านเขามีคาราโอเกะฮะ
ส่วนนักร้องหญิงเสียงดีอีกคนที่พามาจอยกันบนเวทีก็คือทรายทองณโคราชนะครับเรื่องร้องเพลงบอกเลยกินกันไม่ลงแต่ว่าแม่ทรายทองอาจจะได้ภาษีดีกว่านิดนึงนะคุณผู้ชมก็ตรงที่ว่าได้ร้องเพลงอยู่บ่อยๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ยังมีงานรับทำขวัญนาคอยู่กับครอบครัวนะครับหากตอนนี้จากที่อยู่โคราชก็ย้ายมาพักอยู่กับลูกชายที่อยุธยานะฮะรองานทำขวัญนาคติดต่อเข้ามาก็พร้อมลุยเลยครับ
ลำบากก็ดิ บอกตรงว่าลำบากเลยแหละ คือมันแหมมันไม่ใช่มีทุกเดือนว่าอะไรไม่ได้มีทุกเดือนนะลูก ก็ได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ตรงเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้อีกแหละก็รอเงินเดือน600เนี่ย <laughs> ก็ใช่ดิ
เบี้ยผู้สูงอายุเหรอ อ๋อทุกวันนี้รายได้หลักเป็นเบี้ยผู้สูงอายุเหรอแม่
ว่ามันไม่ได้เลยตอนนี้กำลังอยากได้ 3,000 เนี่ยไม่ได้ดิ
เป็นช่องใหญ่แต่ไม่มีอุปกรณ์
ก็แม่ก็ดี
เล่ามาตั้งนานถามว่าแม่ทั้งสองท่านผูกพันกันยังไงนะฮะคำตอบสั้นๆเลยคุณผู้ชมจากแม่แหม่มภาวนาชบาไพรนะครับเป็นนักร้องรุ่นพี่ร่วมยุคนี่แหละฮะในฐานะที่ชวนทั้งคู่มารวมตัวกันเขาใช้ชื่อกลุ่มในชื่อว่าบานมิรู้โรยนะครับเอาไว้รับงานร้องเพลงก็เป็นพื้นที่ของศิลปินรุ่นเก่าที่ผูกพันกันมา10 กว่าปีแล้วนะฮะยังไงเจอทั้งสองท่านได้สารพันลั่นทุ่งบางเขนวันพรุ่งนี้นะครับบ่าย 3 โมงตรงครับ